ห้าหกเจ็ด เจ็ด
ไม่อยากให้ฉันต้องลงมือ
หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดดี พี่ยา หกเจ็ดเจ็ด
สองข้อไง
เจ้าข้อ
ถูกแล้วลูก
ถูกแล้วเหรอ
อืม
ไม่เจ้าสองตัว
เออเจ็ดเหมือนกัน
ก็เธอกูสเลือกข้างให้ถูกซะ พาไปโรงเก็บยาสอง ฉีกทิ้งอวกาศให้หมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะอันนี้ข้อนี้อะไรอันนี้อะไรสามกับอะไร
สามกับ
เดี๋ยวกินไปแล้ว
เก้า ห้า
นับใหม่ บวกใหม่บวกใหม่ ขึ้นมาสาม กับห้าเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้า
เข้าใจสับขาหลอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้า
โอ้โหเก่งจังเลยเดี๋ยวแม่ตรวจการบ้านดูสิ พี่ฟูสอนน้องบวกเลขนะครับอันนี้ทำไปแล้วอันนี้ถูกทุกข้อไหนยืมดินสอหน่อย ยืมดินสอหน่อยครับ ถูกทุกข้อ ถูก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  อันนี้ห้าบวกสองเป็นเจ็ดถูกสี่บวกสามเป็นเจ็ดถูก สามบวกห้าเป็นแปดถูกสี่บวกหนึ่งเป็นห้าถูกสี่บวกห้าเป็นเก้าถูกหมดเลยโอ้เก่งมาก โอ้โห บวกเลขเป็นวันแรกเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ